โอ้โห ฟิล์มรัฐภูมิ ห้า ปี สี่พรรคไอ้ยะอดีตนักร้องแห่งลาดพร้าว สิบห้า ฟิล์มรัฐภูมินะฮะอู้พระเอกชื่อดังหนุ่มคนนี้ก็หล่อนะครับมากความสามารถนะฮะล่าสุดตะลึงงงเป็นไก่ตาแตกเลยนะฮะหลังจากที่มีการยืนยันแล้วนะครับว่าฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยนะฮะจะย้ายไปอยู่พรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคตรงข้ามกับก่อนหน้านี้โดยสิ้นเชิงเลยทีเดียวนะครับย้อนกลับไปห้าปีของฟิล์มรัฐภูมิกับเส้นทางสายการเมืองเนี่ยนะฮะห้าปีสี่พรรคเลยนะครับเริ่มจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับฟิล์มรัฐภูมิเริ่มเล่นการเมืองกับพรรคพลังท้องถิ่นไทยนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับย้ายมาอยู่พรรคเพื่อไทยนะฮะตามมาด้วยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับพรรคไทยสร้างไทยและในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ย้ายฝั่งมาเป็นพรรคพลังประชารัฐครับ